นะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนของเราเนี่ยครับ มาเยี่ยมนะ อ่าสบายดีอยู่เนาะสุขภาพร่างกายปีนี้ดีบ่ ฝนตกมาดีอยู่เนาะ อ่าให้คุณยายหายไว้เด้อนะเอ่อลูกหลานตำรวจยโสเอาของมาฝากครับ
ขอบคุณเด้อ
ของจิตอาสาพระราชทานนะครับ
ค่ะ คุณหลับ
เงินอ่า
เออวางลงอ่ะวางไว้เออ
ครับ
มา
ไอ้ที่นี้
<laughs>
ครับ
ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วย ทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแด
เอาเอาไปข้าวในปัดมามาเฮ็ดให้ก็บ่ทันบ่นั่นเลยว่าเอาเรือครับ
น
วันนี้ก็ ของมาทานฝาก
พระพุทธเจ้า
มีของเล็กๆน้อยๆนะมาฝาก
อาตมาเชื่อการตรัสรู้
มาให้กำลังใจนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหา
ไม่เชื่อการตรัสรู้ของ
อยากให้ ซอยเหลือ
พระเจ้าบอก
หรือประสานงาน
พระพุทธเจ้า
แบบใด
ตรัสรู้เกิดมาแล้ว
นะครับ แบบใดเนี่ย
จะไม่
ก็
มี
ทางตำรวจ
ซ้ำสองในโลกธาตุเดียวกัน
ก็จะยินดีนะมาให้กำลังใจมาซอย
นำสายทานนำใจไหล
จะไม่มีพระเจ้าเกิด
นะเท่าที่
ไปทั่ว
มาแทน
เฮ็ดได้
แด
พระเจ้า
ผู้นำที่เข้มแข็ง
น
มีผู้ใหญ่บ้านนะครับ
พระเจ้าเกิด เองไม่มีไม่ใช่
มาซอย ของเฮาเนี่ยเฮามาเฮ็ดหมู่บ้านชุมชนยั่งยืนอยู่นี่
สัพพัญญูมีคนเดียวในโลกจนกว่าศาสนาจะหมด
คือมีป่ากล้วยเฮาเนี่ยครับ ก็เลยคิดว่า
จบหายไป
มีโอเป็นโอกาสดีที่ได้มา
แล้วอีกนานเลยถึงจะเกิดพระเจ้าอีกองค์หนึ่ง
อยากให้ชุมชนของเฮาเป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะถ้าเกิดมีคนที่
ดังนั้นในเมื่อพระเจ้า
มีความจำเป็นเดือดร้อนหรือต้องการช่วยเหลือ
ประมาทว่าท่านคือคนที่เก่งที่สุด
อ่าถึงเฮาจะ
ไม่มีใครในโลกรู้จริง
บ่สามารถช่วยได้ทั้งหมดแต่ว่าเฮาก็สิเป็นส่วนหนึ่ง
นอกจากพระองค์ เราเชื่อการตรัสรู้ของพระองค์องค์นี้ไหม
ตำรวจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ให้ประชาชนได้ มีความ
ถ้าเชื่อพระองค์บอกว่า
สุขมากขึ้นนะครับถ้ามีปัญหาหยังก็จะซอยคลี่คลาย
ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเกิดเพราะอะไร
นะ ติดต่อผ่านประสานทาง ครับ
พระองค์บอกว่า
ผู้ใหญ่บ้าน
สัตว์เหล่าใดประพฤติชอบ
นะครับซอยผู้ผู้นำ ต่างๆนะ
หรือประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ
อันเมื่อนี้เป็นเพียงการมาให้กำลังใจนะคุณยายให้หายไวๆสุขภาพแข็งแรงครับ
ในเวลาใด เวลานั้นเป็นฤกษ์ดียาม
นะครับครับ
แต่ว่าจะติดตามอีกเป็นเดือน